ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีคนหนึ่งนะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงเธอถูกแฟนหนุ่มเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีใช้จอบทุบที่หัวจนเสียชีวิต
ค่ะ
แล้วตั้งใจว่าจะเอาไปฝังอำพรางคดี
อืม
นะเอายัดใส่กรงหมูไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ เอาของมาวางทับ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 กรงหมูเอาไว้เพื่อไม่ให้เห็นศพ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะ
แต่มีคนเห็นจนได้
ใช่
นะฮะโอ้โหโหดเหี้ยมเหลือเกิน
อืม
นะครับตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับสารภาพอ้างนะฮะตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะชี้แจงอะไรแล้วนะครับ อ้างว่าโมโหที่ฝ่ายหญิงเนี่ยด่าบุพการีเขา
ค่ะ
หลังจากทะเลาะกันเรื่องฝ่ายหญิงปันใจให้คนอื่นอันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ นี่เป็นบ้านของนายณัฐพรดำสินชื่อเล่นชื่อนิกอายุยี่สิบปีนะครับ วันนี้ได้คุยกับญาติๆของเขานะฮะที่คุณนฤทธิ์ไปเนี่ยฮะบ้านหลังเกิดเหตุตรงนี้นะครับอยู่ที่หมู่หกตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง จุดเกิดเหตุอยู่หลังบ้านครับท่านผู้ชมครับ เป็นกรงหมูนะ ซึ่งนายณัฐพรเนี่ยยัดศพของนางสาวกฤชกรทองดีเพ็ง ชื่อเล่นชื่อแอมอายุยี่สิบสามปีที่เป็นแฟนสาวยัดศพเอาไว้ในกรงหมู ตรงจุดนี้นะฮะ นี่ที่คุณนฤทธิ์อยู่เนี่ยนะครับส่วนภาพอีกจอหนึ่งเนี่ยนี่คือกรงหมูที่เกิดเหตุที่ยัดเอาไว้ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะครับ ตรงนี้นะฮะที่ นายณัฐพรหรือว่านายนิกใช้จอบทุบศีรษะ นางสาวกฤชกรจนเสียชีวิตแล้วก็ยัดใส่กรงหมูเอาไว้ ตำรวจเอาหลักฐานต่างๆเอาไปตรวจสอบไว้ก่อนนะฮะยึดเป็นหลักฐานทางคดีไว้แล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ นางสาวแอมเนี่ยก็คือผู้ตายเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์มาหานายนิกที่บ้าน ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคบหากันอยู่ได้หกเดือนละ
ค่ะ
นะ เมื่ออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งนะครับ เช้ามืดเมื่อวานนี้ ทางฝ่ายของแอมเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าในนิกผู้ต้องหาไม่ยอมนะเพราะว่าตัวเองก็ระแวงอยู่เกรงว่าแฟนสาวจะไปหาผู้ชายคนอื่น ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างหนัก แอมก็เดินหนีจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อจะขี่กลับบ้าน ในนิกเดินตามไปนะครับแล้วตามคำรับสารภาพเนี่ยในนิกอ้างว่า หลังจากที่มีปากเสียงกันเนี่ยเรื่องเกรงว่าฝ่ายหญิงจะไปหาผู้ชายคนอื่นปันใจให้คนอื่นแล้วฝ่ายหญิงจะกลับบ้านแล้วไม่ยอมให้กลับก็เลยถูกฝ่ายหญิงด่าทอไปถึงบุพการี
อืม
โมโหนะครับโมโหก็เลยไปหยิบจอบมาทุบศีรษะเขาจนแน่นิ่งไป นายนิกอ้างว่าตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าพอไปจับตัวดูเนี่ย แอมแฟนสาวนี่ไม่หายใจแล้ว ทีแรกตั้งใจว่าจะเอาศพไปขุดแล้วก็ฝังอำพรางคดีเลยนะครับแต่ทีนี้มันก็ใกล้จะสว่างแล้ว
ค่ะ
ช่วงนั้นเช้ามืดแล้วใกล้จะสว่างแล้วกลัวจะมีคนมาเห็น เลยไปเอากรงหมูมานะครับแล้วก็จับร่างของแฟนสาวเนี่ย คว่ำหน้าลงใช้มือเนี่ยจับร่างยัดผ่านช่องเหล็กของกรงหมูเข้าไป
อืม
นะ แล้วก็ลากนะครับ ไปใส่เอาไว้แล้วก็ไปเอาผ้าห่มเอากระดาษพวกเป็นลังกระดาษพวกนี้พวกตะขงตะข่ายมาปิดมาทับเอาไว้ กรงหมูที่ในนิก เอามาใช้ยัดร่างแฟนสาวใส่เข้าไปเนี่ยสูงห้าสิบเซนติเมตรยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับขณะที่ตัวของแฟนสาวของเขาก็คือแอมเนี่ยนะฮะ ส่วนสูงนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรพอยัดเข้าไปก็แน่นอนว่า ขามันยื่นออกมา
อืมค่ะ
ขายื่นออกมานอกกรงหมูแบบนี้นะครับ โอ้โหแล้ววิธีการของนายนิกที่สารภาพกับตำรวจนะ
ค่ะ
บอกว่าใช้วิธีพับขาแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเพื่อให้พับขดเข้าไปอยู่ในกรงหมูได้พอดี
อืม
เป็นลักษณะของกรงที่เขาเวลาจะเคลื่อนย้ายหมูไปไหนมาไหนฮะแล้วเขาจะใส่กรงแบบนี้นะครับ เราไล่เรียงเหตุการณ์ไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับห้าทุ่มเมื่อวานนี้นางสาวกชกรหรือว่าแอม มาหานายณัฐพรหรือว่าในนิกที่บ้านนะครับที่ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ก็อยู่ที่นี่จนเช้ามืดจะกลับบ้านนะแอมเขาก็เดินออกจากตัวบ้านมาจะไปที่รถจักรยานยนต์ห่างกันสักห้าสิบเมตรนะครับเพื่อจะกลับบ้านนะครับ นายนิกตามมาก็มีปากเสียงกันก็ทะเลาะกันก็ใช้จอบทุบศีรษะเขาจนเสียชีวิตนะครับพอตกใจก็ไปหยิบกันลอนที่ผ่าครึ่งอยู่แล้วไปตักดินที่กองไว้หน้าบ้าน เอาไปเทเอาไปปิดเอาไปถมร่องรอยที่มีคราบเลือดแถวนั้นอยู่ เอาจอบไปทิ้งบ่อน้ำหน้าบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ช่วงที่มาจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะครับแล้วก็ตัวของผู้ต้องหาด้วยนะครับจักรยานยนต์ที่แฟนสาวขี่มาตอนแรกเนี่ย จอดห่างออกไปจากจุดที่เจอศพประมาณแปดสิบเมตร พอก่อเหตุเสร็จนะครับ ในนิกบอกว่าได้เดินไปหลังบ้านห่างจากจุดวางศพสามสิบเมตรเอากรงหมูที่เพื่อนบ้านเคยใช้ขังหมู เอามาใส่ศพของแฟนสาว ซึ่งแม่ของในนิกบอกว่าปกติลูกชายจะนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านที่อยู่กับแฟนสาวก่อนเกิดเหตุนี่แหละ ส่วน ญาติญาติเขาจะอยู่อีกหลังหนึ่งแต่ก็เป็นบริเวณพื้นที่เดียวกันวันเกิดเหตุมีแค่ยายอายุแปดสิบหกกับน้องสาวอายุสิบแปดอยู่ที่บ้านหลังข้างๆ ซึ่งไม่มีใครได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะวิวาทตอนที่ทำร้ายกันเนี่ยไม่มีใครได้ยินเสียงช่วงประมาณตีห้าก่อนหกโมง
ค่ะ
แม่เนี่ยบอกว่าออกไปกรีดยางแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้า แม่ของนายนิกบอกว่าลูกสาวคนเล็กโทรมาบอกว่าไปเห็นศพแฟนพี่ชายอยู่ในกรงหมู
อืม
ตอนนั้นก็ไปถามลูกสาวนะครับถามว่าเออ เห็นศพที่ไหนอะไรยังไงล่ะ ลูกสาวบอกว่าอยู่หลังบ้านนะอยู่ในกรงหมูแต่พี่ชายเนี่ยไม่รู้ไปไหน แม่บอกว่าพอได้ยินแบบนั้นนะครับรู้ทันทีว่าลูกชายต้องก่อเหตุแล้วนะครับก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจด้วยตัวเองเลยนะฮะแม่โทรไปแจ้งนะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุเองนี่เขาก็ติดยาเสพติดด้วย
ค่ะ
ก่อนก่อเหตุก็เสพยาไปสองเม็ดนะครับ
อืม
แม่ยืนยันว่าในครอบครัวไม่มีใครมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนางสาวกฎชกร
ค่ะ
แฟนของลูกชายอย่างแน่นอน
ประมาณเก้าโมงหรือว่าเก้าโมงมาว่าเลยถึงกะ เห็นทีนี้กูเห็นขึ้นมาสงสัยอ่ะนะสงสัยก็เลยไปเปิดแล่ว่าเป็นอะไร ถึงกะพอเห็นเป็นแล้วก็โทรบอกแม่ โทรบอกแม่ถึงกะ แม่ก็ถามว่าบอกใครแจ้งนายได้ไหมบอกว่าไม่ก็ว่าเดี๋ยวแม่เป็นคนโทรไปบอกนายเองค่ะตัวนายข้าวมาตกใจค่ะตกใจแต่ว่าก็ คิดว่าน่าจะมั่นแล้วน่าจะเป็นนิกแล้วก็เลยโทรมาแจ้งนายเลยค่ะโทรแจ้งนายให้นายข้าวมามันไม่อยากให้ทำแต่ว่ามัน ทำไปแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้ไม่ได้ คนมันรักมันห่วงอะเนาะแต่ว่ามันก็ ทำได้พื้นนี้แหละแต่พิษแล้วก็แรงเคลียร์ลงนะคือหมอบตัวคือจะไม่ไม่มีการส่งเสริมว่าตรงนี้ไปนั่นนี้ไปนี่
นี่นะคะและอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าประวัติของตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตัวในนิกเนี่ยนะคะ
ครับ
นอกจากมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก่อนก่อเหตุนี้ก็เสพยาเสพติดไปด้วยเรามีข้อมูลว่าเมื่อหกปีก่อนค่ะในนิกเคยก่อเหตุร่วมกับเพื่อนอีกสองคนใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงตำรวจตายไปหนึ่งนายนะคะ
โอ้โห
แล้วเพิ่งออกจากเรือนจำมาเมื่อต้นปีนี้เองต้นปีนี้นะคะปีหกสาม
ครับ
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยค่ะคือตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าแก๊งเนี้ยวางแผน วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
นี่ไงฮะตอนนั้น
นี่ค่ะ
ไทยรัฐออนไลน์ก็ลงเนี่ยตอนนั้น
ใช่คือตำรวจเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.มันนังจังหวัดสตูลเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนกับจะไปจับกลุ่มเพราะว่าตัวในนิกกับเพื่อนเนี่ยเขาก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่กลายเป็นว่ามีการยิงใส่ตำรวจด้วยนะคะก็ปะทะกันกับตำรวจเจ้าหน้าที่อยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็เป็นคนเกลี้ยกล่อมให้ในนิกลูกชายเนี่ยมอบตัว แม่ยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้สนับสนุนให้ลูกทำแบบนี้
ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่ในนิก ฆ่าแฟนสาวเนี่ยแม่ก็เป็นคนคุยกับในนิกว่ามอบตัวเถอะลูกไม่ได้สนับสนุนให้หนี
อืม ครับ
นี่ค่ะ ส่วนร่างของแฟนสาวเนี่ยนะคะตัวนางสาวแอมเนี่ยนะคะก็ได้มีการบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ่อพระโสพลประชารังสรรค์ แม่ของนางสาวแอมคุณแม่อนุธิดาทองดีเพ็งอายุสี่สิบสองบอกกับทีมข่าวของเราว่าอาทิตย์ก่อนนะคะลูกสาวแม่ได้ยืมรถยนต์บอกว่าจะไปทำธุระก็มีในนิกตัวผู้ต้องหานี่แหละเป็นคนขับให้แต่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถเนี่ยพุ่งลงไปในคูน้ำนะคะก็ต้องเอารถไปซ่อมลูกสาวส่งข้อความไปบอกแม่บอกว่าขอโทษนะที่ทำให้รถเสียหายแล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง ทีนี้ค่ะแม่ของนางสาวแอมบอกว่าจริงๆแล้วแม่มองว่าตัวฝ่ายชายเนี่ยควรจะเป็นผู้รับผิดชอบเพราะว่าเป็นคนขับรถ แต่เรื่องนั้นก็ผ่านไปผ่านไปสักพักลูกสาวแม่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเพิ่มจนวันเกิดเหตุลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปหาในนิกที่บ้านก็คาดว่าน่าจะไปคุยกันเรื่องค่าเสียหายในการซ่อมรถนะคะแต่กลายเป็นว่าอาจจะมีปากเสียงกัน บานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกายลูกสาวแม่จนเสียชีวิตแม่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของค่าซ่อมรถที่ก่อนหน้านี้ขับรถไปตกคูน้ำ
ครับ
แม่บอกทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ เหตุการณ์นี้แม่บอกว่าเคยเตือนลูกสาวบ่อยมากว่าผู้ชายคนนี้ในนิกเนี่ยที่ลูกคบอยู่เนี่ยนะ เสพยาเสพติดด้วยดูอันตราย ออกมาห่างๆหน่อยเถอะแม่บอกแม่เตือนค่ะแต่ด้วยความที่เป็นเรื่องของความรักลูกสาวเขารักของเขาก็ทนอยู่ด้วยกันก่อนเกิดเหตุนี้เนี่ยนะคะแม่บอกว่าเพิ่งมารู้นะคะว่าลูกสาวเคยโดนในนิกเอาด้ามปืนตบหัวเย็บไปสามเข็มจนเข้าโรงพยาบาลมาแล้วรอบหนึ่ง
โอ้โห
แต่ตอนนั้นลูกสาวไม่กล้าบอกแม่ค่ะ
ครับ
ลูกสาวบอกแม่ว่าอ๋อหนูลื่นล้มในห้องน้ำ
อืม
บอกแม่แบบนี้ แต่แม่บอกว่าไม่คิดว่าความรักที่ลูกสาวมีให้กับผู้ชายคนนี้กลายเป็นว่าลูกสาวต้องมาตายอย่างทุกข์ทรมานด้วยน้ำมือของผู้ชายคนนี้นี่คือคนที่ลูกสาวรักนะคะ ตอนนี้สงสารหลานชายอายุห้าขวบก็คือลูกของนางสาวแอมอะค่ะกลายเป็นว่าก็ต้องกำพร้าแม่แต่เป็นลูกกับแฟนเก่านะคะไม่ใช่ลูกกับแฟนคนนี้
ครับ
เพราะแม่ก็บอกหลายครั้งแล้ว แต่ว่า เขาก็ไม่ฟัง แต่แม่ก็ยัง
เคยเตือน
รักเขาแหละ อยากให้เขามีความสุข
เคยเตือนเขาแล้วใช่ไหมครับอืม
เตือนแล้วแต่เขา เขาบอกเขารู้ เขาจะทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวนั้นรักเขามากไม่มีทำไม่ทำร้ายเขาอย่างนั้นหรอกพูดแบบเศร้าๆแบบเหมือนอกหักอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คือเหมือนทะเลาะกับฝั่งนู้นมาใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นก็ไม่ได้มาง้ออะไรนะ
ครับ อืม
แล้วไม่ก็ก็พูดโทรศัพท์กันแต่ว่าพูดพูดแล้วก็นั่นเลยก็เอารถออกไปข้างนอก
อืม
พอออกไปก็มารู้ข่าวก็ไปอยู่ที่นู่นนั้น
เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยได้บอกแม่ไหมครับว่าเดี๋ยวจะไปหาแฟนมาเคลียร์เรื่องอะไรกัน
ไม่ก็บอกเขาไปดูรถ
อืม
เพราะปกติก็บอกแล้วเขาจะซ่อมเอง
อืม
คือฝ่ายชายเขาก็บอกสงสัยจะบอกกับลูกมาแล้วว่าเขารับผิดชอบเองอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับฟังคุณพ่อของแอมนะฮะที่เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับพ่อของแอมบอกว่า ก่อนจะเกิดเหตุนะเมื่อวันที่สิบกันยายนเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม แอมได้โทรศัพท์มาหา
ค่ะ
นะโทรมาหาพ่อแล้วก็ร้องไห้บอกว่าถูกในนิกเนี่ยใช้ปืนไล่ยิง คือยิงใส่เนี่ยถึงขั้นกระสุนเนี่ยเฉี่ยวหูนะฮะ
อืม
คือยิงนี่กะเอาตายนะถึงขั้นเฉี่ยวหูเนี่ยนะครับแต่ตอนนั้นน่ะรอดมาได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นพอลูกโทรมาคุยด้วยพ่อก็ปลอบไปนะครับปลอบใจไปพูดด้วยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือคุยกับลูกสาวจนแบตหมดอ่ะ คืนวันนั้นอ่ะสิบกันยายนอ่ะประมาณสี่ทุ่ม หลังจากนั้นผ่านไปสองสามวันนะฮะ พ่อของแอมบอกว่าอ้าวมาได้ข่าวลูกสาวอีกทีนึงคือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว พ่อบอกว่ารู้สึกผิดมากเลยนะฮะที่วันนั้นเนี่ย ก็ทำได้แค่ให้คำปรึกษาลูก
อืม
ถ้ารู้ว่าเหตุการณ์มันจะเลวร้ายขนาดนี้นะหากย้อนเวลาได้เนี่ยในวันนั้นที่เกิดเรื่องกับลูกที่ถึงขั้นถูกยิงและเฉี่ยวหูไปแล้วเนี่ยนะครับ คงจะหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ลูกเนี่ยออกห่างจากผู้ชายคนนี้
ไม่กล้าบอกแม่
อืม
เรื่องทั้งหมดเดี๋ยวแบบขอทำไป
ครับ
ผมกลัวแม่จะเสียใจ
อืมอืม
พ่อบอกว่า แฟนเขายิง ยิงเฉียดหูไปเลยเออก่อนนะก่อนจะมาที่บ้านนะเพราะว่าก็กลับบ้านกลับไปดิ
ครับ
ให้พ่อแม่ก็มามามาพูด มาเคลียร์ก่อน
แล้วพ่อฟังแบบนี้พ่อตกใจไหมครับว่าเขาทำ
เขาตกใจแต่บางมือแบตมันหมดไง
เออ ก็เลยไม่ได้
ก็ไม่ได้คุยต่อยอมเลิกกันดีกว่า
อืม
ยอมไปดีกว่า
ครับดีกว่าทำร้ายเขาแบบ
เออใจยอมเลิกกัน
ในนิกนี่ถูกคุมตัวได้แล้วนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ แล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหาปกปิดซ่อนเร้นอำพรางศพ ข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะครับเพราะว่านำตัวไปตรวจปัสสาวะเนี่ยพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
อืม